แห่แชร์สัมภาษณ์หม่ำจ๊กมกถึงน้าค่อม โคตรจุก แทนใจทุกคำ หลังครอบครัวปรีดากุลต้องสูญเสียหัวหน้าครอบครัวอย่างน้าค่อมชวนชื่น ตลกชื่อดังไปตลอดกาล ซึ่งก็ได้สร้างความเสียใจให้กับใครอีกหลายคนว่าทำไมคนดีๆ ถึงได้ด่วนจากกันไปเร็วอย่างนี้ โดยล่าสุดโลกโซเชียลแห่แชร์บทสัมภาษณ์หม่ำจ๊กมก รุ่นน้องคนสนิทของน้าค่อม ที่ได้เปิดใจถึงเรื่องนี้กับสื่อแห่งหนึ่งได้ตรงและแทนทุกความรู้สึกของทุกคนโดยหม่ำได้กล่าวว่ามันโคตรสลดโคตรรันทด โคตรที่สุดของคำว่าที่สุด รวมถึงทุกคนด้วย ผมพูดถึงทุกคนที่สูญเสียครอบครัวด้วยโควิด อารมณ์เดียวกันไม่ได้พูดถึงพี่ค่อมคนเดียว น่าอนาจใจที่สุดคือการที่ลูกสาวไม่ได้รดน้ำศพพ่อ ไม่ได้สวดอภิธรรมให้พ่อ ไม่ได้เห็นหน้าพ่อก่อนเข้าเผา นี่มันคือทุกข์มาก เศร้ามาก ไม่มีอะไรที่จะเศร้าไปกว่านี้แล้ว ทำไมต้องมาตายแบบนี้ด้วยทุกคนไปงานศพเขาไม่ได้ มันคือความโหดร้ายที่สุดของโรคนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ